โครงการศึกษาความเหมาะสมการปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปาง โครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปางได้มีการดำเนินก่อสร้างและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่มาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 และดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งหมด 30 โครงการส่งผลให้อาคารหัวงานระบบชลประทานและระบบน้ำอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรมอีกทั้งสภาพความต้องการใช้น้ำเพื่อการเกษตรกรรมและในภาคส่วนต่างๆได้เปลี่ยนแปลงไปทำให้อาคารหัวงานของโครงการและระบบส่งน้ำเดิมไม่สามารถรองรับและแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้จึงจำเป็นต้องปรับปรุงโครงการขนาดกลางที่มีในเขตจังหวัดลำปางให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สำนักบริหารโครงการกรมชลประทานได้พิจารณาเห็นว่าการปรับปรุงครั้งนี้เป็นงานที่มีขอบเขตการศึกษามากมีโอกาสเกิดผลกระทบของโครงการสูงจึงจำเป็นต้องดำเนินการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโครงการและสามารถตอบสนองต่อบทบาทของโครงการที่เปลี่ยนแปลงไปโดยการศึกษาโครงการมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. จัดทำแผนหลักการปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปาง 2. ศึกษาความเหมาะสมการปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางรวมถึงผลกระทบจากการพัฒนาปรับปรุงโครงการ 3. ดำเนินงานประชาสัมพันธ์ มวลชนสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน พื้นที่ศึกษาโครงการ โครงการชลประทานขนาดกลางในจังหวัดลำปางมีทั้งหมด 30 โครงการ ตั้งอยู่ในลุ่มน้ำวัง 28 โครงการ และลุ่มน้ำยม 2 โครงการ มีความจุเก็บกักรวม 170.03 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์รวม 171,812 ไร่ เมื่อดำเนินการศึกษาและสำรวจโครงการชลประทานขนาดกลางในจังหวัดลำปาง ปัญหาหลักของโครงการที่พบ คือ ปัญหาการใช้งานอ่างเก็บน้ำและตัวเขื่อน เช่น อ่างเก็บน้ำตื้นเขิน ดินสันเขื่อนสไลด์มาปิดประตูระบายน้ำและคลอง สันเขื่อนเป็นหลุมเป็นบ่อ สันเขื่อนเอียง เกิดน้ำรั่วซึมจากเขื่อน อาคารประกอบและระบบส่งน้ำชลประทาน เช่น ท้ายอาคารระบายน้ำล้นเกิดการกัดเซาะ บานหมุนเพื่อเปิดปิดน้ำหมุนยาก ประตูเปิดปิดน้ำชำรุด ท่อส่งน้ำเข้าอาคารแตกชำรุด ไม่มีประตูน้ำเปิดปิด คลองส่งน้ำชำรุด คลองส่งน้ำเป็นดิน ส่งน้ำไม่เต็มศักยภาพ น้ำซึมหายระหว่างทาง ฝายทดน้ำมีรอยแตกรั่วซึมและไม่มีบานประตูควบคุมน้ำ และปัญหาน้ำต้นทุนของโครงการ น้ำต้นทุนมีน้อย ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เป็นต้น จากการสำรวจสภาพปัญหาแต่ละโครงการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาโครงการชลประทานลำปางและตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ประเด็นปัญหาที่สำคัญทั้งด้านหัวงานเขื่อนระบบส่งน้ำน้ำต้นทุนและการบริหารจัดการน้ำเพื่อจัดทำแผนงานปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปางแบ่งแผนงานได้เป็น4กลุ่มได้แก่ 1. แผนงานซ่อมแซมจำนวน58แผน 2. แผนงานปรับปรุงจำนวน194แผน 3. แผนงานศึกษาความเหมาะสมจำนวน28แผน และ 4. แผนงานบริหารจัดการน้ำจำนวน66แผน จากการปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำการปรับปรุงระบบส่งน้ำและการเพิ่มน้ำต้นทุนและการจัดทำคู่มือการใช้งานและการบริหารจัดการน้ำคาดว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์หลายประการเช่นเขื่อนมีความมั่นคงมากขึ้น อ่างเก็บน้ำเก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพดังเดิมคลองส่งน้ำมีศักยภาพในการส่งน้ำมากขึ้นมีระบบตรวจสอบความมั่นคงของเขื่อน สามารถติดตามตรวจวัดและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำได้เพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำและลดระยะเวลาในการเดินทางของน้ำจากอ่างไปยังพื้นที่เพาะปลูก บริหารจัดการน้ำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นปริมาณน้ำต้นทุนเพิ่มขึ้นช่วยเพิ่มปริมาณน้ำที่ใช้ในการเพาะปลูกพืชในฤดูแล้งและช่วงฝนตกทิ้งช่วง ช่วยให้ผู้ใช้น้ำปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องซึ่งจะช่วยให้อุปกรณ์ต่างๆมีอายุการใช้งานที่ยาวนานช่วยประหยัดงบซ่อมบำรุง เมื่อดำเนินการศึกษาแผนหลักการปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดกลางในเขตจังหวัดลำปางจำนวน30โครงการแล้วต่อมาจึงคัดเลือก3โครงการเพื่อนำไปศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงโครงการ 1. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ทะมีอายุโครงการ50ปีความจุเก็บกัก 2.54 ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ชลประทาน 10,000 ไร่ปัจจุบันไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้เต็มพื้นที่เนื่องจากฝายทดน้ำส่วนใหญ่ชำรุดและระบบส่งน้ำไม่มีประสิทธิภาพ มีแผนการปรับปรุงโครงการ2ส่วนคือปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน 1. ปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ7แผนงาน 2. ปรับปรุงระบบชลประทาน โดยวางแนวท่อส่งน้ำจากเขื่อนไปยังปากเหมืองหน้าฝายทั้ง7แห่งมีแนวท่อส่งน้ำสายหลักยาว 6.571 กิโลเมตรแนวท่อส่งน้ำสายซอยยาว 1.562 กิโลเมตร 2. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่ทานมีอายุโครงการ 36 ปีความจุเก็บกัก 14.90 ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ชลประทาน 12,000 ไร่ ได้มีการเสริมคันกำแพงสันเขื่อนแล้ว แต่มีปัญหาบริเวณพื้นที่ต้นน้ำทำให้บริเวณน้ำท่าที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำลดลง มีแผนการปรับปรุงโครงการ 2 ส่วน คือ 1. ปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ 7 แผนงาน 2. ปรับปรุงระบบชลประทานและการเพิ่มน้ำต้นทุนอ่างเก็บน้ำแม่ทาน โดยปรับปรุงคลองส่งน้ำฝั่งซ้ายตั้งแต่กิโลเมตร 1+200 พร้อมอาคารประกอบ มีแนวท่อส่งน้ำจากแม่น้ำวังไปยังอ่างเก็บน้ำแม่ทาน ยาว 5.088 กิโลเมตร พร้อมทั้งเพิ่มน้ำต้นทุนโดยสูบน้ำจากแม่วังไปเติมอ่างเก็บน้ำในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม 3. โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อาบ มีอายุโครงการ 36 ปี ความจุเก็บกัก 7.50 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ชลประทาน 8,449 ไร่ ระบบส่งน้ำยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ และระบบส่งน้ำฝายทดน้ำต่างๆ ปัจจุบันชำรุด ทำให้ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้เต็มพื้นที่ มีแผนการปรับปรุงโครงการ 2 ส่วน คือ ปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ และปรับปรุงระบบชลประทาน 1. ปรับปรุงเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ 6 แผนงาน 2. ปรับปรุงระบบชลประทาน โดยวางท่อส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่อาบไปปากเหมืองของฝายทุกแห่ง มีแนวท่อส่งน้ำสายหลักยาว 12.295 กิโลเมตร และแนวส่งน้ำท่อสายซอยยาว 897 เมตร ผลประโยชน์จากการพัฒนาระบบชลประทานอ่างเก็บน้ำแม่ทะ และอ่างเก็บน้ำแม่อาบ หากพัฒนาระบบชลประทานเป็นระบบท่อส่งน้ำจะทำให้ส่งน้ำได้ทั่วถึง ลดปัญหาแย่งชิงน้ำบริเวณต้นน้ำ และลดการสูญเสียน้ำจากการระเหยและรั่วซึม สามารถบริหารจัดการเรื่องใช้น้ำได้ง่าย พัฒนาพื้นที่รับประโยชน์ท้ายอ่างเก็บน้ำสำหรับอ่างเก็บน้ำแม่ทะได้ราว 6,000 ไร่ อ่างเก็บน้ำแม่อาบ 6,400 ไร่ และสามารถเพิ่มศักยภาพในการเก็บน้ำในลำน้ำบริเวณหน้าฝายได้ ผลประโยชน์จากการศึกษาเพิ่มต้นทุนน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่ทาน เพิ่มความมั่นคงของต้นทุนในอ่างเก็บน้ำโดยการสูบน้ำจากแม่น้ำวังช่วงฤดูฝนมาเก็บไว้ ประชาชนมีทางเลือกในการนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำไปใช้ โดยผ่านทางคลองส่งน้ำฝั่งซ้ายและขวา สามารถนำน้ำส่วนเกินจากแม่น้ำวังในช่วงฤดูฝนมาเก็บไว้ได้ 7.28 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือสามารถเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์เพิ่มขึ้น 5,383 ไร่ โดยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำของคลองส่งน้ำฝั่งซ้ายได้